กุ้งสุนันทาค่ะ กุ้งมีลูกคนเดียวค่ะ ชื่อน้องเจนนินค่ะ
เกตเกต น้องเกดน้องเกด
ความยากลำบากในการเลี้ยงน้องเกรซแรกๆที่เขาเกิดมาเลยเนี่ยคือทุกสองชั่วโมง ทุกสองชั่วโมงเขาจะตื่นขึ้นมากินนม เราก็ต้องตื่นมากลางดึกเพื่อจะให้นมเขาเอ่อเรื่องของเวลา ซึ่งแต่เดิมเนี่ยเราเคยมีเวลาอย่างเต็มที่เลยในไปการไปไหนก็ไปได้อะไรเงี้ย แต่พอมีน้องเกรซเนี่ยพูดง่ายว่าตอนเนี้ย น้องเกรซเป็นอันดับหนึ่งในการที่เราจะคิดว่าเราจะไปไหนหรือจะทำอะไร หรือจะอยู่ตรงไหนก็คือให้ลูกก่อน กุ้งมีวิธีอย่างไรในการเลี้ยงลูก ให้เขาเป็นเด็กที่มีความสุขที่สุด ให้เขาอยู่ในทางของพระเจ้า เราก็เริ่มพาเขาไปโบสถ์ นมัสการด้วยกัน ให้เขาได้มีโอกาสไปสัมผัสสิ่งอื่นๆรอบตัวเขา พาเขาไปหาธรรมชาติบ้าง ดนตรีบ้าง จริงๆแล้วไม่มีอะไรซับซ้อนมากมาย นอกจากว่าทุกสิ่งที่เราให้เขาทำคือเขาต้องมีความสุข อะไรคือความสุขในการเลี้ยงน้องเกรซ ก็คือการได้เห็นเขายิ้ม การได้เห็นเขาเติบโต แค่เขามีพัฒนาการใหม่ๆ มีเรื่องเล่าก็คือว่ามีอยู่คืนนึงที่เขาตื่นขึ้นมาซึ่งไม่นานเนี้ย เขาตื่นขึ้นมาแล้วเขาร้องหาแม่ป๊าป๊าล่ะ อะไรอย่างเงี้ย ก็คือรู้สึกว่าพัฒนาการทุกอย่างของเขาเนี่ย มันเป็นเรื่องที่แบบ เราเห็นแล้วเรามีความสุข แค่เห็นเขายิ้มได้ อะไรเราก็อยากให้ ทุกวันที่เราเรากอดเขาเนี่ย เรารู้สึกแล้วว่ามันมันสัมผัสตรงนี้เป็นความแบบ เป็นความสุขในใจ เป็นความผูกพันในใจค่ะ
อุ่นใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อุ่นอกอ้อมแขน อ้อมกอดแม่ตระกอง รักเจ้าจึงปลูก รักลูกแม่ย่อมห่วงใย ไม่อยากจากไปไกล แม้เพียงครึ่งวัน ให้กายเราใกล้กัน ให้ดวงตาใกล้ตา ให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน
ชื่อพี่นุชนะคะ พี่มีลูกทั้งหมดสามคนค่ะ ชื่อน้องเมย์เป็นลูกสาวคนโตของพี่ค่ะ คนที่สองก็เป็นน้องไซมอน แล้วก็คนที่สามก็จะเป็นน้องน้ำเต้าหู้ค่ะ ความยากลำบากในการเลี้ยงลูกเหรอคะ ก็ลำบากนะคะ เพราะว่าอย่างไซมอน ไซมอนก็น้องมีปัญหาตั้งแต่หนึ่งเดือน คือเป็นเยื่อหุ้มสมองอักเสบ ต้องนอนโรงพยาบาลหนึ่งเดือนเต็มๆ แขนขาคือต้องให้น้ำเกลือกับยาตลอด น้องได้ประมาณสามขวบไปเข้าโรงเรียน คุณหมอตรวจพบว่าน้องมีพัฒนาการช้ากว่าเด็กคนอื่น สมาธิสั้น ด้วยการที่เขาหยุดหายใจค่ะ ก็เราก็ใส่ใจต้องใส่ใจน้องเป็นพิเศษ ส่วนน้ำเต้าหู้ก็ลำบากค่ะ เพราะว่าน้องไม่สามารถถ่ายเองได้ตั้งแต่เจ็ดวัน ต้องไปหาคุณหมอทุกอาทิตย์ ซึ่งคุณแม่ก็คือร้องอ่ะ ร้องทุกวันเลยสำหรับลูกเวลาลูกปวดท้องอ่ะ ลูกไม่สามารถถ่ายได้เองเลย เราเลี้ยงลูกแล้วก็สามีทำงานคนเดียว บางวันก็คือเงินมันไม่พอใช้ บางทีก็เครียด คือไม่รู้จะเอา เอาเงินตรงไหนมาซื้อข้าวให้ลูกอะค่ะ วิธีเลี้ยงลูกของพี่เหรอคะ ก็จะประมาณว่า คือเราพยายามเป็นเพื่อนเขาให้ได้มากที่สุด เวลาที่ลูกมีปัญหา แล้วก็คือเขาสามารถคุยกับเราได้ ก็ตั้งแต่มาเชื่อพระเจ้านะคะ ก็พาเด็กๆมาด้วย ก็ไปเห็นในคริสตจักรเนี่ยเขามีการ เล่นดนตรี พี่ก็รู้สึกว่าลูกก็สนใจ พี่ก็สนับสนุนลูกใน ในเรื่องนี้ ก็ชีวิตน้องรู้สึกดีขึ้น เขาได้ซึมซับเสียงดนตรี แล้วก็ความรักของพระเจ้าจะผ่านจากดนตรีตรงนี้ ก็ขอบคุณพระเจ้า อนาคตของลูกเหรอคะ จริงๆอยากให้เขาเป็นในสิ่งที่เขาเป็นได้ แล้วอยากให้เขารู้สึกว่าเขาทำแล้วมีความสุข ไม่ว่าเธอจะเป็นยาม หรือว่าเธอจะเป็นด็อกเตอร์ แต่ถ้าเธอมีความสุขกับอาชีพไหน แม่สามารถรับได้ทุกอาชีพ
คนคนนี้ที่มีความหมายยิ่งใหญ่ที่รักหมดเต็มหัวใจให้ฉันตลอดเวลา คนคนนี้อบรมสิ่งดีล้ำค่าสั่งสอนด้วยใจเมตตาความรักไม่เคยน้อยไป แม่ของฉัน มีแต่ใจที่ให้ แผ่นฟ้าแม้จะกว้างไกล รักแม่กว้างใหญ่กว่านั้น ไม่จากไปไหน เมื่อยามที่ฉันไว้วันแรงใจหล่อเลี้ยงทุกวัน ลูกซึ้งและขอบพระคุณ
คือลูกอะลำบากมากับเราตั้งแต่เล็กๆ คือเขาเข้าใจความรู้สึกตรงนี้ เวลาเขา เขามีเงิน เขาได้งานพิเศษ เขาจะมาให้เราด้วยความที่ว่า แม่เก็บตังค์ไว้นะ คำพูดเนี้ย เราเวลาเราได้ยินเราร้องไห้กับเขาทุกครั้งเลย แม่ครับ ผมได้ตังค์มานะ แม่เก็บไว้ซื้อกับข้าวนะ น้องไปขายขนมชิ้นละห้าบาท ตามตลาดนัด น้องได้ตังค์ น้องบอกกับคนซื้อว่า ผมอยากไปซื้อบ้านให้แม่ครับ
แม่ของฉัน มีแต่ใจที่ให้ แผ่นฟ้าแม้จะกว้างไกล รัก แม่กว้างใหญ่กว่านั้น ไม่จากไปไหน เมื่อยามที่ฉันไว้วันแรงใจหล่อเลี้ยงทุกวัน ลูกซึ้งและขอบพระคุณ
แม่มีอะไรจะบอกน้องเกรซในวันแม่ปีนี้ บอกน้องเกรซในวันนี้น้องคงต้องมาฟังอีก สามสี่ ปีข้างหน้ากว่าจะรู้เรื่อง แต่ก็อยากจะบอกน้องว่าน้องเป็นของขวัญที่มีค่าที่สุดสำหรับครอบครัวเรา น้องเป็นเหมือนของขวัญจากพระเจ้าที่ที่ให้ครอบครัวเรา ตั้งแต่มีเขาเนี่ยเรารู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นตัวกุ้งเองหรือว่าสามีหรือว่าคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ย เราได้รับกำลังใจจากเขาทุกวัน
แม่ของฉัน มีแต่ใจที่ให้ แผ่นฟ้าแม้จะกว้างไกล รักแม่กว้างใหญ่กว่านั้น ไม่จากไปไหน เมื่อยามที่ฉันไว้วันแรงใจหล่อเลี้ยงทุกวัน ลูกซึ้งและขอบพระคุณ จะตอบแทนความรักที่แสนยิ่งใหญ่ที่มีให้เต็มล้นใจ จึงทดแทนค่าสิ่งนั้น จะกี่วันกี่เดือนกี่ปีพ้นผ่านให้รู้นานเท่านานไม่คิดลืมค่าน้ำนม